ผนังร้าวกรีดซ่อมโป๊ง่ายๆ ทำยังไงดูเลย 1 นาที เริ่มกันเลย ใช้คัตเตอร์กรีดเปิดแผลเส้นเล็กๆ ไม่ต้องกว้างมาก แล้วใช้แปรงปัดฝุ่นปัดทำความสะอาด จากนั้นเราใช้ตัวนี้สิงห์ซีแลนเฟล็ก SSF1 เปิดกระป๋องใช้ได้ทันที ใช้เกรียงโป๊ลงไปให้เต็มร่อง ปาดให้เรียบจะได้ไม่ต้องขัด ทิ้งไว้ให้เซ็ตตัว จากนั้นเราผสมสิงห์สกิมขาว SK02R โป๊ทับหน้า รอให้ปูนแห้งสนิท แล้วขัดแต่งให้เรียบด้วยกระดาษทราย จากนั้นทำการทาสีตามขั้นตอนปกติ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยใน 1 วัน ที่สำคัญคือทำแบบนี้ฝุ่นน้อยมาก เพราะไม่ต้องเจียลูกหมูเลย ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยนะ
Singhamortar.